สวัสดีครับอยู่กับแป๊ะนะครับ Bigpea คนขี่เขานะครับ วันนี้อยู่ในหาดใหญ่ก็ เดี๋ยวจะพามากินของอร่อยครับ เป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งชื่อขนมดอกกระโดนนะครับ รสชาติของขนมนี่จะเป็นแป้งหวานๆนะครับ แล้วก็จะโรยมะพร้าวซึ่งคลุกด้วยเกลือ ก็จะมีความเค็มเข้ามาตัดกับความหวานซึ่งเป็นรสชาติที่อร่อยมาก ตั้งแต่ผมกินมามีเจ้าป้าเจ้าเนี้ยอร่อยสุดแล้วครับยังไงเดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูนะครับ เขาเรียกว่าขนมดอกกระโดนนะครับ เป็นขนมโบราณของทางภาคใต้นะครับ รสชาติก็หวานหวานเค็มๆ เพราะว่าใส่มะพร้าวเข้าไปด้วย มันตัดกันดีครับรสหวานแล้วก็ตัดด้วยความเค็มของมะพร้าวแล้วก็เกลือที่ใส่อยู่ในมะพร้าวนะครับ และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ ขนมดอกกระโดนนะครับ3ชิ้น25 บาท นะครับ ผมกินแบบไม่ใส่ไข่ ถ้าใส่ไข่มันก็จะชิ้นตกชิ้นละ20 บาทมั้ง แต่ไม่ชอบนะครับ <coughs> นะครับ หลังจากที่ไปต่อคิวอยู่พักนึงนะครับ ได้มาแล้วครับ3ชิ้นร้อนๆเลยครับ รสชาติไม่เปลี่ยนครับ เหมือนเดิม หวานที่แป้ง เค็มที่มะพร้าว หวานมันตัดกันพอดีครับ รสชาติกลมกล่อมครับ อร่อยมากครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะพาไปหาอะไรกินอีกในหาดใหญ่นะครับสวัสดีครับ